ไหนเดี๋ยวผมรอเข้าก่อนเนาะ ตักมา บ่า อันนี้ผมเนาะ เสร็จแล้วก็เอาอย่าง
เดี๋ยวเอาใส่
เอาจ้อน ฮะเทใส่เลยเนาะ
เอาจ้อนก็ได้บ่ ได้ป่ะ
กล้องนี่มันกล้อง360องศา
มันหมุนตาได้นะ
ครับมันหมุนตาได้ครับ
เดี๋ยวมันต้องเหยียบตา
เอาลงไปเรือนี่ครับ
ครับลงมาในเรือเลย
จะชำนาญด้วยนะ
ลงเหยียบตรงกลางถ้าเหยียบเรือน่ะ ถ้าเหยียบข้างๆได้
ลงจีนี่เลย
นั่งสนิทลงไปเลยนั่งเรียบร้อยก็
ใส่ข้าวก่อน
เข้าใส่ก่อนอาจารย์นี่วางก่อน ครับ นี่ทำเห็นต้องลงไปบนไหน6 โมงเนาะ เจอเก๊กมาเจอทำไมเจอนะไม่ใส่ใจเลย
ฟ้าล่องเรือมาจากทางไหนครับ
ลงจากตรงเหนือ
เหนือแล้วก็
ครับ
ไปเลาะไปทางนู้นก่อนเหรอ
ครับ
แล้วก็วนขึ้นมา
วนขึ้นมา ญาติโยมอยู่ป่าอยู่เขาก็ยังได้ใส่บาตรกัน ปล่อยก่อนเนาะ เป็นออกเลยใช่ไหม ก็ถังหน่อยนึงเนี่ย
ได้ได้เครื่องใหญ่ ข้างหลังเด้อ
เอาถังเลย
เรือ
สาธุ โอกาสดีมากเลยได้ใส่บาตรทำบุญ
เออผมก็ผมป่วยเอ้ย
จ่ายให้เปิ้ลก่อน
ในชีวิตนี้ผมจะได้นั่งเรือแบบนี้สักกี่ครั้ง
ครับ คนมีบุญนะ มาแอวก็ได้ใส่บาตรทำบุญของเลย
และแล้วก็มาถึงเวลาอาหารเช้าของลุงแหวง ซึ่งมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อที่พิเศษมากครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ลุงแหวงได้กิน เนื้อปลาคังจากแม่น้ำน่าน เป็นครั้งแรกครับ แล้วก็ได้กินบนแพที่อยู่บน ที่ลอยอยู่ลำน้ำน่านด้วยครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ปลาที่ว่าเอาขึ้นมาให้ลุงแหวงเห็นสดๆนะครับ เป็นปลาที่ว่า ชาวประมง เอามา ขายให้ ร้านที่ข้างแพ แล้วก็แช่ไว้ในถังนะครับ แต่เนื้อปลาก็ สดยังสดแล้วก็เนื้อแน่นมากครับ อร่อยไม่มีความมันของปลาที่ว่าแบบเหมือนปลาที่เลี้ยงในสระ ที่ต้อง ให้อาหารนะครับ อันนี้เขาก็หากินอาหารตามธรรมชาติของเขา เนื้อปลาก็เลยเนื้อแน่น ลุงแหวงก็เลยจัดไป2อย่างครับ ต้มยำปลาคังกับ ผัดชาปลาคัง แม่น้ำน่านครับผม กินอาหารเช้าเสร็จ โป๊ะข้ามฟากลำแรกก็มาพอดี
มาแล้วครับ เรือโป๊ะ ลำแรก เที่ยวแรกที่จะข้ามมาจากฝั่งจังหวัดน่าน แต่ว่าลุงแหวงอาจจะไม่ทันลำนี้นะครับ เพราะว่ายังจัดของไม่เสร็จ ก็ หรือว่าเขาจะรอ ให้มีหลายๆคันหลายๆคนก่อนแล้วค่อยกลับไปก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ตอนนี้ ลำแรกเข้ามาแล้ว ตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่ประมาณ 8 โมงเช้าครับ
แต่แล้วก็ ไม่มีเพื่อนร่วม โป๊ะ ลำนี้เลยครับ ก็ลุงแหวงก็เลย ต้องขึ้นไป โป๊ะ ลำนี้คนเดียว กลายเป็นว่าลุงแหวงเป็นแขก VIP เหมาโป๊ะคันนี้ คันเดียว สำหรับค่าโดยสารโป๊ะ ก็จะอยู่ที่ 150 บาทสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็รถยนต์ก็ ลุงแหวงก็จำไม่ได้แล้ว 200 300 อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเทียบ อัตราค่าโดยสารเหมือนที่เกาะช้าง จังหวัดตราดแล้วก็ถือว่าแพงอยู่ครับ เพราะว่าเขาจะ มอเตอร์ไซค์ที่เรือเฟอร์รารี่ที่เกาะช้างเขาจะคิดเป็นซีซีครับ ถ้าเป็นรถเล็ก รู้สึกว่าจะไม่เกิน 60 บาท นะครับ แต่นี่ล่อเข้าไป 150 บาทตลอดสายครับ ก็จะใช้เวลาข้ามฟากประมาณ 20 นาทีก็จะถึงฝั่งอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่าน
ไปตั้งตรงไหนครับ
โยโปะจับเป็น ปืนแตกไปแล้ว จานเสือปืนแตก ไปวิ่งแทนสักครึ่งวันว่างั้น อยู่ใครไม่รู้มอไซค์ มอไซค์อ่ะ ไม่ครับ เอาไปเมื่อกี้สามคัน รถ มาติดที่รถจะมา ครับ ฮะ ไม่ พอดีมีมอไซค์ผมก็เอามอไซค์มา ไปส่งแล้วก็มาเลย
นี่ได้สามคันนี่ได้หมดเลย
เจ้าได้สามคันได้จะบอก
บ้านปากนายเข้าสู่อำเภอนาหมื่น จังหวัดน่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางต่อไปที่ น่าจะไปอุทยานแห่งชาติศรีน่านครับ วันนี้จะเดินทางไม่ไกล ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆครับ แต่ก่อนจะไปถึงก็ลอง หาแวะ กินลมชมวิว ไปเรื่อยๆก่อนครับวันนี้ครับเดินทางไม่ไกล โอ้ เส้นทางค่อนข้างลื่นครับ ลื่นด้วยตะไคร่ ลื่นด้วยตะไคร่น้ำ ตอนนี้ลุงแหวงเข้าสู่เขตจังหวัดภาคเหนือแบบเต็มตัวแล้วครับ จังหวัดน่านอำเภอนาหมื่นครับ เข้าเขตจังหวัด ตั้งภาคเหนือเต็มตัวก็ ต้องอู้เมืองกันเนาะครับเนาะ มันถึงเอาไปทางซ้ายทางขวาวะ มาทางเหนือก็ต้องขึ้นเขาขึ้นดอยกันเนาะทอดท่อ พอขึ้นเขาขึ้นดอยจะ ลง ทะเลไปได้จะได้ ทะเลภูเขาครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดน่านครับท่านผู้ชมครับ วัดภูมินทร์วัดพระธาตุแช่แห้งดอยเสมอดาว
ตอนนี้เวลาอยู่ที่ประมาณ9 โมง เราจะไปเสมอดาว หรือว่าเราจะยิงยาว ไป พะเยาเลยวะ เดี๋ยวพอ เดี๋ยวดูก่อน เช็คแผนที่ดูระยะเวลาก่อนเนาะ เดี๋ยวใช้เวลากี่โมงกี่ยาม ไร่ข้าวโพดข้างบน จังหวัดน่านขึ้นชื่อว่าแหล่งปลูกข้าวโพด แหล่งใหญ่ของประเทศไทย พื้นที่ทำนาแทบจะบ่มีครับ มีแต่พื้นที่ ภูเขาดอย ส่วนใหญ่ก็จะปลูก ข้าวโพดกันเนาะ หรือบางพื้นที่อาจจะเปลี่ยนไปปลูกยางพาราแล้วก็ได้ บางทีอาจจะมีสวนทุเรียน ทุเรียนเมืองน่านนี่เนาะ ทุเรียนในอุตรดิตถ์ยังมีเลยเนาะ อาจจะมีทุเรียนเมืองน่านก็ได้ แต่หม้อดิน เปิดหรือเปล่าเนาะนี่ ใส่วันนี้อด ร้านกาแฟหม้อดินเนี่ย สงสัยวันนี้จะอด วันนี้ร้านกาแฟเปิดก็เจ้า ไม่ได้กินละ เคยมากินเมื่อ 3-4 ปี ที่แล้ว ก่อนโควิดจะระบาดนะลุงแหวงก็ผ่านมาตรงนี้แหละ กาแฟหม้อดิน วันนี้ตั้งใจจะมา ผ่านมาตรงนี้ว่าจะ แวะซะหน่อย ปรากฏว่าแม่ค้าไม่อยู่ แม่ค้า คนสวยไม่อยู่ครับ ไม่เปิดครับ โอ้พระเจ้าจอร์จ ไม่เปิดลุงแหวงก็เดินทางต่อครับ กาแฟหม้อดินใครผ่านมาทางนี้ก็แวะดื่มได้นะครับ ผ่านมาทางถนน1029เอ้ยไม่ใช่1026นาน้อยเวียงสาน่านครับผม ไป ไม่อยู่ครับ
ในที่สุดลุงแหวงก็เปลี่ยนใจเมื่อเช็คเวลาแล้วก็ ระยะทางแล้วก็เห็นว่า จาก อำเภอนาหมื่นไป ภูลังกาอำเภอปงจังหวัดพะเยา ไม่ไกลมากแล้วก็ใช้เวลาไม่เยอะลุงแหวงก็เลยตัดสินใจ วิ่งตรงมาที่ ภูลังกาอำเภอปงเลยครับ จากอำเภอนาน้อย เข้าสู่อำเภอเวียงสาเสร็จแล้วก็เข้าผ่าน อำเภอเมืองจังหวัดน่านวิ่งไปตามถนนหมายเลข101จนไปถึงที่อำเภอท่าวังผาก็ เลี้ยวซ้ายเข้าที่ถนนหมายเลข1148ผ่านอำเภอสองแควพอเข้าเขตอำเภอสองแควแล้วก็วิ่งไปตาม ถนนหมายเลข1148ก็ เข้าสู่ เขตของ ภูลังกาก็ ไม่ทำให้ลุงแหวงผิดหวังครับ วิวทิวทัศน์ก็ลองติดตามชมที่ลุงแหวงได้ ถ่ายทอดให้ดูนะครับ ท่านผู้ชม ดูให้ดีๆนะครับ ตรงนั้นก็ถนนหมายเลข3นะ เนี่ย ก็เป็นเลข3นะดูดีๆดิ <laughs> อันนี้ถนนเลข3จังหวัดพะเยาครับไม่ใช่ถนนเลข3จังหวัดน่านครับผม แล้วลุงแหวงก็มาถึงบริเวณจุดชมวิวผาช้างน้อยหรือที่ทุกคนเรียกว่า ภูลังกานี่แหละครับลุงแหวงก็ได้ที่กางเต็นท์พอดีก็ ลงไปกางเต็นท์ที่เรียกว่า ภูซันรีสอร์ทนะครับ ก็ ทางลงไปที่รีสอร์ทก็ แบบ ชันเอามากๆเลยเล่นเอาลุงแหวงใจเต้นตุบๆต่อมๆเหมือนกัน พอลงไปแล้วก็มี คนมา กางเต็นท์อยู่ก่อนแล้วหนึ่งเต็นท์ซึ่งดูไปดูมาอ้าวก็เป็น Honda CT เหมือนกับ ลุงแหวง ขับมา ซึ่งพอลุงแหวงสอบถามไปแล้วก็บอกว่า ขับมาจากขอนแก่นครับ ก็ ภูซันรีสอร์ทแห่งนี้ก็ หัวละกางเต็นท์หัวละ150 บาท ซึ่ง ที่พิเศษนะครับ มี ห้องอาบน้ำอุ่นให้ด้วยครับ
ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่ง จุดชมวิว ที่ ใครๆก็อยากมาดูครับท่านผู้ชมดูดิ แต่อากาศ แบบนี้ตอนเช้าคงไม่เจอหมอก อาจจะไม่มีหมอกแน่ๆนะ ดูดิ ถ้าคืนนี้ฝนตกตอนเช้าไม่แน่ครับ หมอกอาจจะอลังการ
ซึ่งลุงแหวงคาดการผิดยังไม่ทันได้กางเต็นท์เลยฝนก็เทลงมา พอฝนหยุดแล้ว ตกกลางคืนก็สภาพอย่างที่เห็นแล้วล่ะครับ ตื่นตาตื่นใจจนลุงแหวง กว่าจะได้หลับได้นอนก็ปาเข้าไปตี 3ครับทุกคน มาถึงตรงนี้แล้วลุงแหวงก็ไม่รู้จะบรรยาย ภาพยังไงนะครับ ก็ให้ภาพวิดีโอบรรยาย ไปในตัวก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาดูใหม่นะครับ เมื่อดูใกล้จะจบแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามช่องลุงแหวงตูดเหล็กพาเลาะพาแอวแอวก่อนอายุ60บ่ได้แอวฟั่งตาย ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงแหวง ได้มีแหงตลอนตลอนขับมอเตอร์ไซค์แอวแล้วก็นำภาพ สวยๆงามๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ